นะนำตัวเองสั้นๆนะคะ ชื่อนามสกุลนะคะ อายุอาชีพ การศึกษา มีอาการเจ็บป่วยไหมนะคะ แล้วก็อยู่จังหวัดไหน ค่ะ ที่เหลือก็เป็นข้อต่อไปเชิญได้เลยค่ะ
ผมชื่อวิชญ์ภาสคำดานะครับ ชื่อเล่นน้องเคนเนาะ อายุ 40 ปีครับณปัจจุบันอยู่ จังหวัดภูเก็ตครับผม อาการเจ็บป่วยตอนนี้ค่อนข้างที่จะเริ่มขึ้น คิดว่าตัวเองน่าจะมีความดันสูงขึ้นมานิดนึง แจ้งเข้ามานะครับ อาจารย์ได้ยินผมไหมครับ
ยินปกติค่ะคุณเคนต่อได้เลยค่ะ
ผมมาทำอาชีพไอ้ ร้านนวดครับผมส่งพนักงานทั่วจังหวัดอะไรประมาณนี้ครับส่งพนักงานไปทั่ว ตามจุดที่ลูกค้าต้องการนะครับ แล้วก็ การเป็นจิตอาสานี่ตามปกติแล้วผมก็ทำ เป็นปกติอยู่แล้วครับคือว่าไปช่วยเหลือคนเนาะอย่างเช่นในตอนนี้เกิดโรคระบาดโควิดก็ได้ไปช่วยเหลือกันเป็นอาสาจิตอาสาพวกแจกข้าวกล่องหรือว่าไปช่วย คนที่ได้รับความเดือดร้อนประมาณนี้ครับ การที่เราอยากจะ เข้ามาร่วมใน สถานศึกษานี้คิดว่าการศึกษาเนี่ย น่าจะนำมาประยุกต์ในการใช้ชีวิตได้ครับ เกี่ยวกับ ผมคิดว่าเราน่าจะ นำพวกผมยกตัวอย่างที่ว่าอาหารร้อนอาหารเย็นถูกไหมฮะอาการแล้วก็ เราก็สามารถที่จะเอาผักผลไม้ อะไรถ้าเกิดว่าเราเกิดอาการร้อนเราก็ สามารถที่จะไปศึกษาแบบนำอาหารที่ เป็นฤทธิ์เย็นเข้ามาช่วยในการ ดูแลสุขภาพเราได้ครับอาจารย์ มีคำถามไหมครับตื่นเต้นนิดหน่อย
ค่ะ <laughs> ค่ะ ถ้าจะสังกัดจะเข้าสังกัดภาคไหนคะ
ผม
ในการบำเพ็ญภาคใต้หรือเปล่าคะหรือว่า
อยู่ภูเก็ตครับผมอาจารย์
ค่ะ แล้วก็สามารถรักษาศีลห้าได้เป็นปกติใช่ไหมคะ หมายถึงว่าเป็นศีลห้าในเบื้องต้นนะคะ
ใช่ครับผมไปรักษาศีลห้าแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระอยู่ประจำทุกเช้าอยู่เลยครับอาจารย์
ค่ะ เคารพแล้วก็รับฟังมติหมู่มิตรดีได้นะคะ
ได้ครับผมรับฟัง
ค่ะ แล้วเหตุผลที่สนใจมาศึกษาในสถาบันวิชชารามล่ะคะ เมื่อสักครู่เหมือนเห็นพูดประมาณนึงแล้ว จะเพิ่มเติมไหมคะ
ใช่ครับคิดว่าถ้าเกิดว่าเรามาศึกษาก็จะได้ความรู้เพิ่มแล้วก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ในใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้ด้วยครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ มีท่านใดจะสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ ค่ะ ถ้าไม่มีขออนุญาตโหวตนะคะ ค่ะ ท่านใดที่ เห็นคัดค้านนะคะ ในกรณีนี้เชิญยกมือค่ะ ไม่มีนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณเคนผ่านแล้วนะคะ สาธุค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์
สาธุค่ะ ค่ะ